รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ส่วนที่ 1 ข้อมูลผู้รับการประเมิน นายมนชัยเยื่องกลาง ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สถานศึกษา โรงเรียนบ้านเหลื่อมพิทยาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครราชสีมา ส่วนที่ 2 ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง 2.1 ความสำเร็จในการพัฒนางานตามตำแหน่งมาตรฐานตำแหน่ง
2.1.1 ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ
2.1.2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1.3 การเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้อที่ 1 การกำหนดนโยบาย การใช้กลยุทธ์ หรือการใช้เครื่องมือนวัตกรรมทางการบริหาร ข้อ 2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา 2.1.4 ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย ดำเนินการพัฒนาดังนี้ ข้อ 1 สร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ส่งเสริมและพัฒนาเครือข่ายการบริหารการจัดการ แบบมีส่วนร่วมในสถานศึกษา ข้อ 2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ส่งเสริมและพัฒนาเครือข่ายในการระดมทุน 2.1.5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาและสนับสนุนให้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ พัฒนาการเรียนการสอนในหลากหลายรูปแบบ ข้อ 2 การพัฒนาระบบ ICT ของโรงเรียน ส่วนที่ 2 ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง 2.1 ความสำเร็จในการพัฒนางานตามตำแหน่ง มาตรฐานตำแหน่ง
2.1.1 ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ
2.1.2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้อที่ 1 การกำหนดนโยบาย การใช้กลยุทธ์ หรือการใช้เครื่องมือนวัตกรรมทางการบริหาร ข้อ 2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา 2.1.4 ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย ดำเนินการพัฒนาดังนี้ ข้อ 1 สร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ส่งเสริมและพัฒนาเครือข่ายการบริหารการจัดการ แบบมีส่วนร่วมในสถานศึกษา ข้อ 2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ส่งเสริมและพัฒนาเครือข่ายในการระดมทุน 2.1.5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาและสนับสนุนให้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ พัฒนาการเรียนการสอนในหลากหลายรูปแบบ 2.2 ความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา
2.2.1 วิธีดำเนินการการนิเทศภายในโดยใช้รูปแบบ BLS Model
2.2.2 ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาที่คาดหวัง ส่วนที่ 3 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา 1. ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารการจัดการสถานศึกษา 1.1 จัดระบบการประเมินคุณภาพและการนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา 1.2 กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบายและแผนกลยุทธ์ของโรงเรียนบ้านเหลื่อมพิทยาสรรค์ให้เป็นปัจจุบัน 1.3 สร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของคณะครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง หน่วยงานส่วนราชการอื่นๆ ชุมชน 2. ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ 2.1 การบริหารหลักสูตรและการพัฒนาหลักสูตร มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ครบทั้ง 8 กลุ่มสาระ 2.2 การจัดแหล่งการเรียนรู้ 1. จัดหาและใช้แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษา ค้นคว้า ตามแนวทางปฏิรูปการศึกษา 2.3 การส่งเสริมการใช้สื่อ เทคโนโลยี นวัตกรรมทางการศึกษา และการวิจัย 2.4 การส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 2.5 การวัดผลและการประเมินผล 3. ด้านการบริหารการจัดงานทั่วไปของสถานศึกษา 3.1 งานบริหารแผนงานและงบประมาณ 3.2 การวางแผนอัตรากำลังในสถานศึกษา 3.4 การจัดทำมาตรฐานภาระงานสำหรับบุคลากรในสถานศึกษา 3.5 การประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานภาระงาน 3.6 การจัดสวัสดิการให้แก่บุคลากรในสถานศึกษา 3.7 งานกิจการนักเรียน งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 3.8 งานอาคารสถานที่ 3.9 งานประกันคุณภาพการศึกษา โรงเรียนบ้านเหลื่อมพิทยาสรรค์มีกระบวนการดำเนินงานประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา 3.10 งานระดมทุนทรัพยากรจากชุมชน มีการระดมทุนจากชุมชน ผู้ปกครอง ส่วนราชการอื่นๆ เพื่อจัดสรรทรัพยากรในการบริหารจัดการสถานศึกษา 3.11 งานชุมชนและการมีส่วนร่วม โรงเรียนบ้านเหลื่อมพิทยาสรรค์มีการเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมสำคัญของชุมชนอย่างหลากหลาย 3.12 งานรักษาความปลอดภัย มีการแต่งตั้งคำสั่งครูเวรรักษาการในโรงเรียนทั้งกลางวันและกลางคืน ส่วนที่ 4 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณ การปฏิบัติตนและการรักษาวินัย เป็นผู้วางตนเป็นกลางทางการเมือง เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต มีจรรยาบรรณในการปฏิบัติงาน ปฏิบัติตนในการรักษาคุณธรรมจริยธรรม การปฏิบัติตามพระบรมราโชวาท พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การมีจิตสาธารณะ การประพฤติและปฏิบัติตนตามครรลองคลองธรรม วัฒนธรรม หลักธรรมทางศาสนา และประเพณีอันดีงาม การปฏิบัติตนในการรักษาจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. จรรยาบรรณต่อตนเอง 2. จรรยาบรรณต่อวิชาชีพ 3. จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ 4. จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ และ 5. จรรยาบรรณต่อสังคม